นายเสรีธรรมจิตอรุณนะครับประธานชมรมอำเภอขลุงครับ อำเภอโป่งน้ำร้อน อำเภอมะขามนะครับ บนกิจนะครับ ครับนายชำนาญวงแหลมสิงห์ครับ กำนันหมดเวลาพร้อมๆกันสามคนนะครับรอเลือกครบก่อนนะครับถึงจะแต่ง ครับก็ ในส่วนของที่ปรึกษา นายชุนะครับที่ปรึกษา นะครับ นายประวิตร ชาญจิตครับ นะครับอันนี้ที่ปรึกษาของสมาคมชนะกิจสงเคราะห์ นายอุวิทย์ ครับก็ มาในวาระที่สองเลยนะครับ หกสิบห้าครับ แล้วก็ให้ ท่านดูตามเอกสารเลยในท้าย วาระ อื่นๆนะครับ เนื่องจากขาดส่งเงินสงเคราะห์นะครับ ชื่อสมาชิกเสียชีวิตลาออกนะครับ นะครับเป็นค่าจัดการศพและสงเคราะห์สิบเก้าล้านห้าแสนสี่หมื่นสองครับต่ำกว่าสี่สิบปีหนึ่งคนนะครับสี่สิบ หกสิบเอ็ดปีถึงเจ็ดสิบปียี่สิบเก้าคนนะครับสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ โรคมะเร็ง นะครับปอดติดเชื้อหกคนนะครับ หลอดเลือดสมองแตกแปดคนนะครับ อำเภออำเภอท่าใหม่สิบคนเจ็ดอำเภอไดงามแปดนะครับอำเภอปางอุสิบห้านะครับคนสมาชิกในตำแหน่งจำนวนห้ารายนะครับสมาชิกนอกตำแหน่งจำนวนแปดสิบสาม ครับก็ มาเข้าสู่ในวาระ ครับเรียนเชิญน้องเอกครับ
ขอโทษค่ะ สี่แสนหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาท รายได้หกหมื่นสี่พันเก้าสิบแปดบาท